ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็ว สำหรับ EP หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันชื่อจางหาวแต่ฉันไม่ใช่จางหาว อวกาศคู่ขนานและโลกตรงข้ามมีอยู่จริงเหรอ ในโลกนั้นผู้ชายไล่ตามผู้หญิงเหรอ ผู้ชายเปิดเผยอกและเป็นเพย์บอยเหรอ ใช่ แม้ว่าฉันจะควบคุมความรู้สึกของตัวเองมาก แต่ฉันก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน เมื่อฉันเห็นผู้หญิงสวยๆ ฉันก็จะมองพวกเขา และเมื่อฉันไปที่ชายหาด ฉันจะใส่เพียงกางเกงเท่านั้น ในโลกนี้ เมื่อฉันทำแบบนั้น ฉันจะถูกเรียกว่าคนบ้า เธออย่ามาเสียเวลากับฉันดีกว่า สักวัน ฉันอาจจะต้องกลับไปโลกนั้นแบบนี้เลยก็ได้ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ หาผู้ชายธรรมดาเถอะ เดี๋ยวก่อน เนื่องจากนายมาจากโลกนั้น นายควรจะไม่เป็นอะไร ถ้านายถอดเสื้อออกตอนนี้ใช่ไหม แน่นอนว่าถ้าอากาศร้อน ผู้ชายในโลกของฉันก็จะถอดเสื้อและออกไปข้างนอก ไม่ใส่เสื้อ ออกไปไหนไม่ใส่เสื้อหรอ กลุ่มผู้ชายเดินไปตามถนนโดยไม่ใส่เสื้อ ผู้ชายในโลกนั้นช่างซุกซนขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นลองถอดให้ฉันดู ไม่อย่างนั้นฉันรู้สึกเหมือนนายกำลังคุยโม้ ถอดก็ถอดสิ ใครกลัวกันเหรอ เธอดูซะ ว่าผู้ชายที่แท้จริงเป็นยังไง หือ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆก็รู้สึกเขินสุดๆ แค่ถอดเสื้อเองไม่ใช่เหรอ หากภารกิจล้มเหลว ก็จะถูกหลอมรวมเข้าสู่โลก อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ นี่ฉันเริ่มได้รับผลกระทบจากโลกนี้แล้วเหรอ นายจะถอดมันออกหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น นายบอกว่านายสามารถถอดมันออกได้อย่างสบายๆไม่ใช่เหรอ นายกำลังรออะไรอยู่ ฉัน แค่ถอดมันออก นี่คือร่างกายเปลือยเปล่าของมนุษย์ ภาพนี้น่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว โอเค ผู้ชายในโลกของนายน่าทึ่งจริงๆ ดึงเสื้อผ้าของนายลง ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนสูญเสียไปมาก แต่ฉันไม่รู้ว่าสูญเสียอะไรไปบ้าง มันแค่ถอดเสื้อออก ร่างกายของฉันต่อต้านการกระทำนี้โดยอัตโนมัติ ฉันแน่ใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ จากนี้ไปเราจะเป็นแนวหน้าเดียวกัน ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย อย่าเรียกฉันเมื่อไม่มีอะไร ได้ยินไหม ฉันยุ่งมาก ขอบคุณที่ชวนฉันทานอาหารเย็น ครั้งต่อไปฉันจะชวนเธอ ฉันมีอย่างอื่นต้องทำ ฉันขอตัวก่อน คืนนี้นายจะไม่อยู่จริงๆหรอ ตราบใดที่นายอยู่ นายสามารถสร้างเงื่อนไขอะไรก็ได้ที่นายต้องการ หยุดคิดเลย ฉันไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แซฟไฟร์หมายถึงความภักดี ความมั่นคง หมินแย่หัว สามารถมอบบางสิ่งที่มีคุณค่านี้ให้กับฮาวฮาวโดยไม่มีเงื่อนไข ฮึในกรณีนี้สามารถใช้กับลูกพี่ลูกน้องที่รักเงินและน่ารำคาญนี้ได้ พ่อ แม่ ผมกลับมาแล้ว ไอเด็กบ้า ทำไมกลับมาช้าขนาดนี้ เพื่อนร่วมชั้นของลูก ส่งเครื่องประดับจำนวนหนึ่งมาให้ลูกเมื่อเช้านี้ พี่สาวของลูกดูและบอกว่า 80% ของเครื่องประดับนั้นเป็นของแท้ ของมีค่าแบบนี้ พวกเรารับไว้ไม่ได้หรอก อะไรนะ สาวน้อยคนนี้น่าทึ่งมาก เธอหน้าตาดี และครอบครัวของเธอก็รวยมาก สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ ห่าวห่าว ลูกจะชอบเธอเพียงเพราะเธอรวยไม่ได้ พวกลูกสามารถเป็นเพื่อนธรรมดาได้ พวกเราต้องมีความทะเยอทะยาน ผมรู้ผมรู้ เราเป็นแค่เพื่อนธรรมดาธรรมดา ผมจะขอให้เธอกลับมาเอามันกลับไป ถ้าเพียงแต่ให้สร้อยคอเส้นนี้กับฉัน ลูกพี่ลูกน้องของฉัน จางห่าว เขาดีกว่าฉันในด้านไหน ทำไมถึง ฉันไม่ยอมหรอก ถ้าหากฉันยังควบคุมสาวน้อยคนนี้ไม่ได้ เรื่องรักใคร่ๆนี้ก็คงจะสูญเปล่า ถ้าฉันพิชิตลูกสาวที่ร่ำรวยคนนี้ได้ ฉันก็จะรวย ฮิฮิ ยังมีลูกพี่ลูกน้องที่รอฉันอยู่ ด้านหนึ่งก็เป็นเทพธิดา อีกด้านหนึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผู้ใหญ่ โอ้ ทั้งคู่น่าตื่นเต้นมาก ฉันควรเลือกใคร ไม่เป็นไรลูกพี่ลูกน้อง อย่าตำหนิลูกพี่ลูกน้องของนายเลยนะ แม้ว่านายจะหน้าตาดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ชายก็คือ ความสามารถในการยั่วยวน จางฮาว ฉันมาแล้ว ขอโทษที่ต้องให้เดินทางมาอีกรอบนะ ของขวัญของเธอนั้นแพงเกินไป และเราไม่สามารถรับได้ ฉันจะให้อย่างอื่นแก่นายในครั้งต่อไป กระบวนท่าที่หนึ่งของราชินี แสร้งทำเป็นอ่อนแอ และปิดระยะระหว่างทั้งสองฝ่าย สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ ลูกพี่ลูกน้อง พวกคุณเคยเจอกันมาก่อนเหรอ ใช่ ฉันเพิ่งเจอน้องสาวตัวน้อยน่ารักคนนี้ที่ประตู เราก็เลยคุยกัน กระบวนท่าที่สองของราชินี การเคลื่อนไหวเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ ทำให้เกิดความประทับใจ โอ้ มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ฉันกำลังจัดของขวัญอยู่ตอนนั้น กระบวนท่าที่สามของราชินี สร้างสถานการณ์สัมผัสร่างกายอย่างรวดเร็ว แกล้งทำเป็นว่าสะดุดล้ม และพิงน้องสาวตัวน้อย แล้วรอให้เธอโอบกอดอย่างสง่างาม ขอโทษ จู่ๆคุณก็โน้มตัวมา ก็เลยเหยียดขาโดยไม่รู้ตัว <laughs> ขาและเท้าโอเคใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม เย่หัว ปล่อยลูกพี่ลูกน้องไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ปะ เป็นไปได้ยังไง ล้มเหลวครั้งใหญ่ เย่หัว ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่ต้องการของขวัญอะไร นายไม่ชอบสิ่งพวกนี้หรอ หนูน้อย เราไม่ต้องการของขวัญ และของขวัญมูลค่าหลายสิบล้าน มันก็ค่อนข้างน่ากลัว เย่หัว ฉันไม่ต้องการของขวัญใดๆ เพื่อเน้นย้ำหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเรา เรายอมรับความมีน้ำใจของเธอ เธอเอาของขวัญพวกนี้กลับไปเถอะ แล้วจะเกลียดหนูไหม หนูรู้สึกว่าพวกคุณไม่ชอบหนู เราแค่กังวลเรื่องความรักของจางฮาว ทำไมเราถึงต้องเกลียดเธอด้วยล่ะ ครอบครัวของเราไม่ใช่ครอบครัวที่ใจแคบ ทำไมเราถึงต้องเกลียดเธอโดยไม่มีเหตุผลด้วยล่ะ ใช่น้องสาว เธอเป็นแค่เพื่อนธรรมดาธรรมดา แล้วเราจะเกลียดเธอได้ยังไง หากเธอยังอยากเป็นเพื่อนกับจางฮาว ให้เก็บของขวัญนนั้นไป อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันคิดว่าลูกพี่ลูกน้องชาเขียวคนนี้ สามารถทำอะไรบางอย่างได้ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไร้ประโยชน์ ดูเหมือนว่าฉันยังต้องทำด้วยตัวเอง เพื่อนร่วมชั้นเย่หัว นี่มันก็ดึกแล้ว ฉันจะไปส่งเธอกลับบ้านเอง ฉันจะไปส่งเอง นางผู้หญิงตัวดี เธออยากจะทำอะไร ตาแม่น่ากลัวมาก นี่ถือเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า พี่ฉินฉิน หลงรักเย่หัวเหรอ ไม่ฉลาด นั่งกันให้แน่น แล้วไปกันเลย ถูกแม่บังคับให้นั่งข้างคนขับ นี่คือการบังคับอะไร นักเรียนเย่หัว เราเพิ่มวีแชทกันไหม ฉันอยากซื้อเครื่องประดับเร็วๆนี้จังเลยนะ ลูกพี่ลูกน้อง ครูสอนพิเศษของเย่หัวเข้มงวดมาก และจะไม่เพิ่มข้อความวีแชทของคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ ลูกพี่ลูกน้อง ลูกคิดของนายเก่งมาก จนลูกคิดแทบจะกระโดดใส่หน้าฉันเลย อ้าว เหรอ ฉันฟังจางฮาว ฮาวฮาว อย่าเข้าใกล้เย่หัวมากนัก รถมันใหญ่มาก ไม่ต้องนั่งเบียดกัน พี่ฉินฉิน ขอให้ฉันนั่งห่างๆเย่หัวจริงเหรอ เธอจริงๆแล้ว และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ